มานำ <laughs> นะครับตัวหนังสือมันหน่อยเนาะหรือว่าสายตาบ่ดีนะครับ แต่ว่ากะบางครั้งก็จะ พออ่านได้นะครับ แต่บางทีก็จะอ่านบ่ทันเนาะนะครับจะได้กะ ถือว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ครับตาการกับถือโอกาสนะครับ ไลฟ์สดทักทายพูดคุยกับ เอฟ ซี ในตอนนี้นะครับเพราะว่าช่วงสายๆมาจากน้อยนะครับก็จะมีแขก ผู้มีเกียรตินะครับเพิ่นมาร่วมการขึ้นบ้านใหม่หลายนะครับ ตาการก็ถือว่าได้ทักทาย เอฟ ซี นะครับฉะนั้นตอนนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับก่อน <laughs> นะครับ ก่อนนะครับแต่ว่าก็บ่าวน้อยนะครับเพิ่นก็ได้ถ่ายคลิปไปรอบนึงแล้วนะครับ ป้าเขียวก็ได้ไลฟ์สด นะครับไปรอบนึง นะครับ เมื่อร้านก็ตื่นแต่เช้านะครับ ร้านก็ตื่นแต่เช้าลุกแต่เช้านะครับวันนี้เพราะว่าเพิ่นเตรียมอาบน้ำทาแป้งแต่งตัวแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมาขึ้นบ้านใหม่ก็พอก็เมียเพิ่นนะครับพาพี่น้องเดินมาทางหลังบ้านนะครับ มาชม วิวชมบรรยากาศนะครับสระว่ายน้ำ นะครับ <coughs> นี่นะครับสระว่ายน้ำครับน้ำไหลหมุนเวียนนะครับ บุญบันบุญบันคือน้ำห้วยไหลเลยพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวมาก็จะมาเบิ่งมาชมมังเด้อนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกอยู่เลยนะครับเพราะว่าอยู่ในเขตตำบลสางเมียงนะครับเพราะท่านมีแบบนี้ ถือว่าเป็นจุดแรกนะครับแต่ว่า เอฟ ซี ก็น่าจะเคยเห็นเคยประสบการณ์เนาะ นะครับก็น่าจะบ่แปลกนะครับแต่ว่าสำหรับผม ก็ถือว่าแปลกอยู่นะครับเพราะว่าบ่เคยเห็น <laughs> นะครับไปเที่ยวตาม <coughs> โรงแรมตามพัทยานะครับหรือว่าต่างประเทศนะครับแต่การก็บ่ได้เคยไปอยู่นะครับ ฉะนั้นเห็นแบบนี้ก็ถือว่าแปลก แปลกตาหลายเติบอยู่นะครับ แต่ผู้เคยไปเคยมาเคยประสบการณ์ก็น่าจะบ่แปลกเนาะนะครับ
โอ้ยแกมีตักเลย
ครับก็ ขอ เอฟ ซี เด้อนะครับเข้ามาช่องตาการนะครับ น้องนาริตากะขอ เอฟ ซี จะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับ เอฟ ซี บอกว่ายินดีด้วยนะครับ ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรง ปังๆมาท่านเพิ่นว่าขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้คำอวยพร ที่ดี นะครับ ก็ขอให้คำอวยพรนะครับที่ที่ดีกะ จง ไปหา เอฟ ซี เช่นเดียวกันเด้อนะครับ เดี๋ยวนะครับหลังจากทำพิธีขึ้นบ้านไม้มือต่อไปนะครับตะการกะคงจะได้มาลอยมาเล่นเบิงอยู่นะครับน้ำน้องนี่เนาะ นะครับ มาเล่นน้ำ นะครับ เฮ็ดดีอยู่นะครับสมราคาอยู่ดอกที่นะครับ ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินว่าทางพ่อพามนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดนะครับเพิ่นไปรับประทานอาหารอยู่ว่าซั่นนะครับพุทธทางโรงครัว นะครับได้ยินว่าไปจุล่ะ <laughs> นะครับ แต่ตาการบ่ค่อยสอบบ่ค่อยมักปานใดดอกเรื่องจุจุเนาะนะครับ มักดึงพักกับจำเจียวไปซั่นล่ะก็ปนปลาไปซั่น นะครับ อ่าขอพี่น้องนะครับที่มาร่วมงานในรับประทานอาหารเนาะนะครับแซ่บๆพอได้มาแต่เช้าก็กินก่อนนะครับก่อนกินก่อนเก็บไปที่ก็บ่เป็นหยังนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ ที่แชร์ให้แล้วค่ะคนว่านะครับขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องที่บางคนกับบ่ทันมาเห็นเนาะนะครับตาการกันเลยนะครับขออนุญาตแล้วนะครับถ่ายทอด หรือว่าไลฟ์สดนะครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งในช่วงน้ำกันนะครับกับว่าที่ว่าอวดว่าอ้างเด้อนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็น ระเบียบการเป็นวงการเนาะนะครับของช่องของ ที่ที่ไลฟ์สดนะครับ อันนี้ก็พี่ต้นดอกไม้นะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าต้นหยังบุ นะครับ ปลูกไว้ ทั้งสองด้านนะครับ ด้านทิศตะวันออกและด้านทิศตะวันตกนะครับสำหรับต้นไม้ ครับ ยินดีด้วยนะคะนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวเด้อนะครับ <coughs> สวัสดีครับคุณเพชรเพชรเพชรรัตน์นะครับแชร์ให้แล้วค่ะคุณวานะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ทดสอบเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็ค
ทางพิธีกรนะครับเพิ่นกำลัง
เช็คเช็ค
เสกเสียงเนาะนะครับ เสกเสียงเสกเสียงเพื่อความ
เช็ค
เพื่อความพร้อมนะครับ
เช็ค two one เช็ค เช็คเช็คเช็ค ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ เช็คเช็คเช็ค
เรื่องกวงขาวพี่น้อง ส่วนมากกวงสีบขาวเนาะนะครับกวงสีเป็นสีอื่น แต่ว่ากวงปลอมกวงเทียมนะครับก็เลยนะครับเป็นสีขาว เขากวงกับสีทอง <laughs> นะครับ อันนี้คืออันนี้หน่อยน้ำพุบ่ อ่า น้ำพุสูงนะครับ อยู่สูงเติบนะครับถ่วมหัวยืนมือนะครับ ส่วนมากเห็นน้ำพุต่ำ
เช็คหนึ่งสองสามสี่เช็ค
ต่ำนะครับรอดินนะครับแต่นี่เป็นน้ำพุสูง
เช็ค
นะครับ
ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็ค
นะครับนะ ขออวยใส่น้ำพุพี่น้องในเบื้องนะครับ
เช็ค two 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 one เช็คเช็ค two
เบื้องน้ำ เอฟซีนะครับทุกหมองทุกบอลทุกสถานที่นะครับสวัสดีครับคุณบัวไลนะครับแชร์ให้แล้วจ้านะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่
two two หนึ่งสองสามสี่เช็ค
ได้กดไลค์กดแชร์ตาการนะครับขอบคุณครับ
เช็ค two หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ two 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 ยังไม่ได้นอน หนึ่งสิบโมงเช้า two two ได้อยู่ได้อยู่ ทดสอบสองสามสี่เช็ค
ที่กำลังเช็คเสียงให้นะครับ
โอเคไหม
เช็คเสียงให้เช็คเสียงให้นะครับจะน้อยก็ดีหมดแล้วนะครับเวลาสองโมงกว่าหรือสามโมงนะครับโดยประมาณนะครับจำจะได้ทำที่ที่ด้วยนะครับ
two two เช็คเช็ค two
ตัวเด็ดตาการนะครับก็เลย มาแต่เช้านะครับมาแต่เด็กนะครับ
ทดสอบ สองสามสี่เช็ค
กินกาแฟนะครับกินกล้วยห้องทองมาแล้วนะครับของมักของชอบนะครับ
เช็ค two
หลานนาริตาก็ตื่นแล้วนะครับโตเกียวก็ตื่นแล้วนะครับตาการขึ้นไปทั้งบ้านแล้วนะครับไปหาหลานแล้ว
two two หนึ่งสองสามสี่
นาริตากำลังแต่งตัวนะครับตอนนี้คนสวย ของพ่อของแม่ ของพ่อตาแม่ยาย <laughs> นะครับนาริตาคนบอกเก่งคนบอกดู นะครับ เอฟ ซี ให้กำลังแรงใจมาหลายนะครับอย่างล้นหลามทั่วประเทศนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับแทน บุญคุณนะครับที่ เอฟ ซี ความเมตตาเขามาได้หลายได้หลายช่องนะครับ บรรยากาศดีนะครับพี่น้องเมื่อนี้แดดเด้นะครับฝนก็ตกมาหลายมื้อแล้วนะครับช่วงนี้ นะครับ ทางเรื่องนกท่านครหินเหล็กไฟช่วงนี้ แดด นะครับแห้งไปแน่แล้วเนาะเพราะว่า ฝนตกกับบ่แห้งจักเทียนะครับพี่น้องบ่ทันมีน้ำอยู่ทงไฮ่ทงหน้าเด้ นะครับนี่เพราะเอาเจาะแอะแจะอืม เพราะเขาว่าท่านได้แห้งตายนี่แหละนะครับถามว่ามีน้ำหลายบ่บ่นะครับ เพราะหยังเพราะฝนบ่แห้ง <laughs> นะครับ นะ จะพูดคุยทำไทยเนาะนะครับทักทาย เอฟซี
two
นะครับ
two
ขอสวัสดี เอฟ ซี นะครับทุก หม่องเนาะนะครับทุกบ้านทุกตำบลทุกอำเภอนะครับทั่วประเทศพร้อมกับ
ทดสอบ เช็ค
เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่ได้คอมเมนต์เข้ามานะครับให้กำลังใจตาก้านช่องตาก้านน้องนาริตะบ่ว่าสิเป็นประเทศญี่ปุ่น อ่ะประเทศจีนจังสีกะมีเนาะพี่น้องทางสปป.ลาวบ้านใกล้ชิดติดกันฝากแม่น้ำโขงนะครับ ที่ได้เข้ามาช่องตาก้านพร้อมทั้งกดไลค์กดแชร์ให้นะครับตาก้านขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวล่ะนะครับ เป็นจังไดน้อนะครับ เอฟ ซี นะครับตาก้านนะครับทางพุ่นละ มุกดาหารเนาะนะครับบริเวณ ปู่พญานาคสะพานใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
ตาการเนี่ยเคยได้ไปแวะ กราบไหว้ ปู่พญานาคพร้อมกับไปอุดหนุน พ่อค้าแม่ขายลอตเตอรี่นะครับ รอบนี้ก็จะไปคือเก่าเด้อนะครับเดี๋ยวให้ซี่ ใกล้ๆมือก่อนนะครับตาการที่ว่างๆจักน้อยนะครับก็จะไป อ่า
หนึ่งสองสาม
ไปไหว้ไปขอพรจากปู่พญานาคคือเก่าพร้อมกับไปสนุสนับสนุนนะครับ พ่อค้าแม่ขายลอตเตอรี่อยู่บริเวณนั้นเนาะนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี ตาการนะครับเอาแต่ขอฝากต่อๆไปเด้อนะครับอย่าสิฝ่าลืมไล่ถิ่มกันได้ง่ายๆนะครับ ขอฝากกำลังแรงใจไว้นะครับกับ เอฟ ซี นะครับทุกๆหม่องละนะครับ ที่ลืมบ่ได้นะครับ เอฟ ซี ทางกาฬสินธุ์เนาะนะครับ แม่เผิงนะครับหรือว่าคุณการเวลานำนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ นะเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะเดินทางมาร่วมอยู่นะครับในพิธีขึ้นบ้านใหม่ในมื้อนี้นะครับพ้อกันวันที่เจ็ดเด้อตาการเพิ่นว่านะครับ แม่เผิงเพิ่น บอกมาอยู่นะครับอ่ะช่วงนี้คงสิอยู่ในช่วงการเดินทางเนาะ นะครับแม่เผิงนะครับก็ขอให้เดินทางในความปลอดภัยเด้อนะครับมาหากันเนาะ มาเยี่ยมมายาม พ่อแม่มายามลูกยามหลานยามทีมงาน นะครับ ที่ได้ทำมาค้าขายนะครับร่วมกันเนาะนะครับกับอ่าลูกสาวผมนะครับแพรวพราวแสงทองนะครับบอจะเป็นสินค้าแบรนด์สินค้า ครีมเนาะ กาแฟจังซี่นะครับ ทางแม่เผิงเพิ่นก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับเป็นอย่างดี นะครับวันนี้เพิ่นจะเดินทางมาร่วมเนาะนะครับ ถือว่ามายามกันนะครับมาร่วมงานครับที่ ยิ่งใหญ่นะครับในหมู่บ้านนี้นะครับ เมื่อนี้วันที่เจ็ดนะครับก็ขอรายงานที่ได้ทราบด้วยนะครับตามขั้นตอนเนาะนะครับเมื่อนี้ช่วงเช้าเวลา อ่าสองโมงกว่าหรือสามโมงนะครับก็จะได้มี <coughs> พิธีนะครับอ่าขึ้นบ้านใหม่ นะครับช่วงสายๆนะครับ เวลาประมาณห้าโมงนะครับก็จะได้มีการ ทำบุญเลี้ยงพระเพล นะครับ เพราะว่าทางเจ้าภาพนะครับได้ ไปกับนิมนต์พระคุณเจ้านะครับจำนวนห้ารูปนะครับมา ร่วมสวดเนาะนะครับให้กับที่พักอาศัย นะครับ ในสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้นะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคล ให้กับลูกกับหลานนะครับกับทางทีมงานพร้อมกับ เอฟ ซี นะครับทุกหม่องทุกพื้นที่นะครับได้ มีความอยู่ดีสำบายนะครับ มี ธุรกิจนะครับ ที่ก้าวไกลให้รุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงอายุเย็นเป็นสุขกินแซ่บนอนหลับ ร่วมกันนะครับทุกทุกคนที่อยู่ในสายงานนะครับของ แพรวพราวแสงทอง นะครับหรือว่าพอบิ๊กเนาะนะครับทุกคนอยู่ในสายงานนะครับของแพรวพราวนะครับก็ขอให้จงมีความสุขความเจริญ นะครับฉะนั้นมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อทำบุญนะครับขึ้นบ้านใหม่ นะครับแต่ได้นิมนต์พระคุณเจ้านะครับทาง เป็นพระคุณเจ้านะครับที่ ใหญ่ในอำเภอนะครับนั่นคือเจ้าคณะอำเภอนะครับรองมากกับเจ้าคณะตำบล นะครับ รวมห้ารูปนะครับ จะบอกเอาหลายองค์เนาะนะครับเอาเพื่อ ความเหมาะสมนะครับ กับทางด่านเจ้าภาพเฮา นะครับ อย่างพระเพียรนะครับอยู่ในช่วง ห้าโมงเนาะนะครับเป็นต้นไป นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรายงาน เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับแล้วก็มื้อนะครับวันที่แปดนะครับทาง เจ้าภาพนะครับของทีมงานนะครับก็มีความยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เนาะนะครับตอนนี้ก็ได้จัดเตรียม โต๊ะเต็นท์เก้าอี้นะครับไว้เต็นท์หลายหลังนะครับเก้าอี้สี่ร้อยตัวนะครับมื้ออื่นก็คงจะมีความม่วนสนุกสนานก็คงจะมีหมอลำ นะครับ ได้ยินทางทีมงานว่านะครับทางนายห่างคนก็จะมาร่วมนะครับมามื้อนี้ล่ะท่านนะครับ นายห่างทวีไส้เนาะนะครับนายห่างค่ายท็อปไลน์นะครับ ค่ายที่มีชื่อเสียงนะครับดังที่ทางแพรวพราวได้ไปสังกัดอยู่นะครับเป็นลูกเป็นเต้า นะครับของนายห่างนะครับอืมก็ขอให้นายห่างเนาะนะครับ อ่าจง ได้มาร่วมงานนะครับ โดยความดียิ่งนะครับมาแสดงความยินดีนะครับให้กับ ลูกเนาะนะครับกับลูกน้องกับทางทีมงานนะครับของแพรวพราว นะครับแสงทองนะครับทราบข่าวว่าจะเดินทาง มารวมมาหอดในมื้อนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี นะครับพี่น้องไกลพี่น้องไกลผู้เข้ามาได้ก็ให้ ให้มานะครับ ถือว่าทาง เจ้าภาพนะครับทางทีมงานนะครับมีความยินดีต้อนรับนะครับทุกทุกคนนะครับ สวัสดีครับคุณลุงรัศมีนะครับประเสริฐนอก แชร์ให้แล้วจ้านะครับขอบคุณเด้อนะครับขอบคุณผู้ที่แชร์ให้เนาะ ขอบคุณทั้งผู้ที่บ่ทันได้แชร์ให้นะครับแต่คาดว่า เพิ่นคงสิแชร์ให้นะครับอืมบ่แชร์มื้อนี้ก็มื้อต่อไปนะครับเพิ่นคงสิ อ่าได้แชร์ให้กำลังแรงใจของตาก้านนะครับเพราะว่าตาก้านนะครับ เอฟ ซี บ่ทันหลายดิ นะครับบ่หลายที่ส่องอื่นเพิ่นนะครับ ช่องอื่นเพิ่นนะครับมีคนเขามานะครับ เป็นแสน
ซาวน่าหรือเปล่าเนี่ย
เป็นแสนเป็นหมื่นห้องยังครับน่ะ
อบซาวน่าครับ
ฮะ
อบซาวน่า
โอ้ผมเศร้าหนา
อุ้ยเครื่องนำเข้าจากนอร์เวย์
โอ้สีหนางามมาเนี่ยเนาะบัดเนาะ
เฮ้ย
<laughs> ขาวจั๊วขาวจั๊วเป็นบ่
ของเกี่ยว
สุดยอดสุดยอด มองเล่นน้ำก็มีมันบ่บานบ่ต้องไปเล่นไกล ครับ อาการมีความภาคภูมิใจนะครับสิ่งที่บ่เคยมีก็มีสิ่งที่บ่เคยเห็นก็เห็น นะครับเออก็ถือว่านะครับได้มาจาก เอฟ ซี เนาะนะครับที่ให้การสนับสนุน นะครับ กว่าสิมาถึงจุดนี้นะครับทั้งลูกนะครับทั้งทีมงานทุกคน ถือว่ามีรายได้นะครับพอประมาณเนาะนะครับพออยู่ได้ นะครับก็เกิดจาก เอฟ ซี ฉะนั้นประกาศเราก็ขอขอบคุณนะครับแทน ทางทีมงานทุกทุกคนเลยนะครับที่ให้ ความสำคัญเนาะนะครับที่ สนับสนุนนะครับบ่ว่าสิเป็นด้าน ความบันเทิงนะครับหรือว่า สินค้านะครับ พวกอาหารเสริมต่างๆแล้วเนาะนะครับมันหลายแนวนะครับ เราสามารถที่ ลอยฟังได้ครบทุกอย่างนะครับเพราะว่าทางทีมงานทาง